ในการที่เราทั้งหลายนั้นจะได้ใกล้ชิดพระองค์และเราทั้งหลายนั้นจะได้พักสงบในพระเจ้า วางทุกสิ่งลงไว้ในพระเจ้าไม่ว่าจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องในฝ่ายกายภาพในชีวิตของเราแต่โดยพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาอวยพรที่จะเติมเต็มในจิตวิญญาณของเราทั้งหลายที่จิตวิญญาณของเราทั้งหลายนั้นจะอิ่มบริบูรณ์ในพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาที่นี่นั้นจะมีความเชื่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นในพระเจ้ามีความวางใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำเราทุกๆคนที่จะใกล้ชิดพระเจ้าผ่านการนมัสการพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราร้องเพลงนี้ด้วยกันจงมีความเชื่อในพระองค์ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนี้ ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ดูคนนั้น ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู จงมีความเชื่อในพระเจ้า จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่ งที่ใจ ของเราเข้าพึ่งพิง อีกครั้งหนึ่งครับ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซูดูคนนั้น ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู
ฮาเลลูยา
มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
บอกคนข้างๆว่าร่วมใจเชื่อในพระเยซูเอเมน เราจะร้องเพลง ชื่นชมยินดีในพระเจ้าเอเมนไหมครับ พระประสงค์ของพระเจ้าอยากให้เราทั้งหลายนั้นมีความชื่นชมยินดีอยู่ในพระองค์ทุกเวลา ไม่ว่าจะทุกข์ร้อนประการใดจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าเอเมน มีใครอยากจะเคาะตัวนี้ช่วยหน่อยไหมครับ ฮาเลลูยา อ่าใช่อะไรนะ
ฮาเลลูยา
เออช่วยกันช่วยกันนมัสการนะครับวันนี้ทีมนมัสการวัยรุ่นไม่มาวันนี้วัยรุ่นมากมาครับ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ
ตบมือตบมือช่วยกันนะครับอาเมน จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราพระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระคุณและสันติสุขในพระเจ้าจะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียวเอาอีกครั้งหนึ่งเข้า จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา เอ้า จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราพระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์โดยการอธิษฐานและการวิงวอนของพระคุณและสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์โดยการอธิษฐานและการวิงวอนของพระคุณและสันติสุขในพระเจ้าจะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียวเราก็อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใด อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์โดยการอธิษฐานและการวิงวอนของพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้าจะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว ฮาเลลูยา เพลงถัดไปเราข้ามนะครับไปเพลงศิลาที่มีชีวิตเราพร้อมจะเป็นดินที่มีค่า เอเมน เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดสถิตอยู่กับเราเอเมนไหมครับพระเจ้าจะทรงนำเราในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะมันจะขาดอะไรไปในคริสตจักรหรือในชีวิตแต่ถ้าเรายึดพระเจ้าไว้ในที่สุดวันหนึ่งพระเจ้าจะเติมเต็มให้เราเอเมน เอเมนเพลงนี้ครับเราพร้อมจะเป็นดินที่มีค่า เป็นเหมือนศิลาที่มีชีวิต เป็นพระนิเวศเป็นที่สถิต เป็นเครื่องบูชาของพระวิญญาณเราน้อมใจกายถวายพระเกียรติและเหมือนเลวีเป็นผู้รับใช้ ด้วยความเต็มใจ ถวายพระเจ้า ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันให้เป็นหนึ่งเดียวช่วยกันร้องครับ
เราพร้อมจะเป็น
ดินที่มีค่าเป็นเหมือนศิลาที่มีชีวิต เป็นพระนิเวศเป็นที่สถิต เป็นเครื่องบูชาของพระวิญญาณเราน้อมใจกายถวายพระเกียรติเป็นเหมือนเลวีเป็นผู้รับใช้ ด้วยความเต็มใจ ถวายพระเจ้า ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันให้เป็นหนึ่งเดียว ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ได้สุดเสียงของเราครับมาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันให้เป็นหนึ่งเดียว เธอและฉันพระเจ้าผูกพันให้เป็นหนึ่งเดียว
ฮาเลลูยา
เอเมน พี่น้องที่รัก
สรรเสริญพระเจ้า
ในพระเจ้าเราเรามีความเป็นหนึ่งเดียวเอเมนไหมครับ ผู้ที่เชื่อเป็นลูกของพระเจ้าและในพระบิดาเราก็เป็นมีสิทธิ์เป็นผู้เป็นบุตรของพระเจ้าฉะนั้นเราจึงเป็นหนึ่งเดียวในพระเจ้าเอเมน พี่น้องอีกสักเพลงไหมครับ เอเมนขอให้เรามีชัยชนะในพระเจ้าขอให้มีพระเยซูในพระเจ้าเราร้องเพลงชนะชนะชนิดนิรันดร์เอเมนพี่น้องเพลงนี้ไม่มีเนื้อก็ไม่เป็นไรทุกคนน่าจะร้องได้เอเมนชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชนิดนิรันดร์ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะ โอฮาเลลูยาโอฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเราโอฮาเลลูยาโอฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเรา ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชนิดนิรันดร์ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะ โอฮาเลลูยาโอฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเราโอฮาเลลูยาโอฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเราโอฮาเลลูยาโอฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเราโอฮาเลลูยาโอฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับเรา ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัยอีกครั้งหนึ่งในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซู
เราจะเป็นผู้มีชัย
อาเมน ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซู
ใครสามารถต่อสู้เราได้
เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย เอเมน
ฮาเลลูยา
เราเชื่อว่าเราจะเป็นผู้มีชัยไหมครับ อธิษฐานขอในนามพระเยซูให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ในพระเยซูเสมอไป ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเรามาถึง แห่งที่แห่งการนมัสการพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้หัวใจให้ความเชื่อของเรานั้นได้วางใจในพระเจ้าสูงสุดพระเจ้าและขอพระองค์ทรงนำเราไปในพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของเรานั้นได้ถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาที่นำในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะได้ใกล้ชิดพระองค์และเราจะนมัสการพระองค์ด้วยสุดใจของเราเราขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้วร้องเพลงชาด้วยกัน ขอถวายพระสิริแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ผู้สมควรแก่การสรรเสริญ ขอโมทนาพระคุณแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดเราพร้อมใจนมัสการ ขอถวายพระสิริแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ผู้สมควรแก่การสรรเสริญ ขอโมทนาพระคุณแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดเราพร้อมใจนมัสการ แด่พระเจ้าผู้ทรงพระสิริเต็มไปด้วยสง่าราศี แด่พระเจ้า ได้เพลงสาดุดีเพลงสรรเสริญยกชูพระ นามแด่พระเจ้า เราจะทรงยินดีเพราะพระองค์ประทานชีวิตเราล้นปรีในพระสิริองค์ผู้ทรงพระชนม์เราเปรมปรีในพระสิริตลอดนิจนิรันดร์ แด่พระเจ้าผู้ทรงพระสิริเต็มไปด้วยสง่าราศี แด่พระเจ้า ได้เพลงสาดุดีเพลงสรรเสริญยกชูพระ นามแด่พระเจ้า เราชื่นชมยินดีเพราะพระองค์ประทานชีวิตเราเปรมปรีในพระสิริองค์ผู้ทรงพระชนม์เราเปรมปรีในพระสิริตลอดนิจนิรันดร์ ขอพระเกียรติพระสิริและคำสรรเสริญ จงมีแด่พระเจ้านิจนิรั งค์ ขอพระเกียรติพระสิริและคำสรรเสริญ จงมีแด่พระเจ้านิจนิรันดร์ แด่พระเจ้าผู้ทรงพระสิริเต็มไปด้วยสง่าราศี แด่พระเจ้า ด้วยเพลงสดุดีเพลงสรรเสริญยกชูพระนามแด่พระเจ้า เราชื่นชมยินดีเพราะพระองค์ประทานชีวิตเราเปรมปรีในพระสิริองค์ผู้ทรงพระชนม์เราเปรมปรีในพระสิริตลอดนิจนิรันดร์ เราสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายได้ใกล้ชิดพระองค์ ให้ชีวิตของเรานั้นได้ใกล้ชิดพระเจ้าให้การวางในหัวใจของเรานั้นวางที่บัลลังก์ ของพระองค์ด้วยกัน ให้ชีวิตของเราอยู่ในพระทัยของพระเจ้าให้เรานมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณของเรา พื้นฟ้าสวรรค์ ประกาศพระบารมีพระเจ้า ผู้ใดเปรียบปาน พระองค์ผู้ทรงงดงามตระการ เพราะพระองค์ทรงพระชนทรงพระชนสถิตอยู่เหนือบัลลังก์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญเสียงสรรเสริญนมัสการพระองค์ ฉันจึงกราบลงต่อองค์ผู้ทรงสง่าราศี ผู้พรีพระชนำเราให้คืนดีกับพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ล้อมร ด้วยเสียงสรรเสริญเสียงสรรเสริญนมัสการพระองค์ พระองค์ฟื้นพระชนม์ฟื้นพระชนม์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญเสียงสรรเสริญนมัสการพระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ฮาเลลูยา ให้เราได้เชิญพระเยซูประทับในหัวใจและจิตวิญญาณของเราทั้งหลาย และให้จิตวิญญาณของเราทั้งหลายที่จะอยู่ในบัลลังก์ใจของพระเจ้า ที่เราทั้งหลายนั้นจะอยู่ในพระองค์ ให้การนมัสการเป็นชีวิตเป็นจิตวิญญาณของเรา ให้สันติสุขในการนมัสการเป็นอยู่ในพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
พระเยซู เราน้อมรักพระองค์ ประกาศ
พระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทั บที่นี่ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา
สถิต
ที่นี่ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ
นมัสการ
เป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ฮาเลลูยา เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายเอเมนไหมครับ เราบอกพระเยซูว่าเชิญพระเยซูประทับที่นี่ เราตบหัวใจของเราใช่ไหม
พระเยซูประทับที่นี่ฮาเลลูยา
เราตีหัวใจของเราดีไหมครับเชิญพระเยซูประทับที่นี่ เอเมน ที่นี่คือแหล่งแห่งจิตวิญญาณแหล่งแห่งชีวิตของเราแหล่งแห่งกำลังของเราเอเมนไหมครับ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการ